เมื่อเจ้าชายสิทธัตถ์มีพระชนมายุได้1 6พรรษาพระเจ้าสุโทโธทนะมีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ให้สร้างปราสาทสามหลังเพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดูพระเจ้าสุโทโธนะทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวชจึงหาหรือเสนาอมาตย์เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา มาอภิเศกสมรสเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถ์เวลาผ่านไปจวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถ์มีพระชนมายุได้29่สิบกาพ